ครับคุณลูกค้ารู้ไหมครับว่าเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วฝาครอบเครื่องยนต์มีเสียงดัง มันเกิดจากอะไร วันนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับชมกันเลยครับ จากฝาครอบเครื่องมีเสียงดัง เกิดจากการใช้งานและอายุการใช้งานของยางฝาครอบนะครับ มันเสื่อมแล้วก็ทำให้มีการสึกหรอครับ จึงทำให้มีเกิดช่องว่างเล็กๆ จึงทำให้มีเสียงดังนะครับป๊อปมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ นะครับ เพียงเราแค่ดึงยางรูปเดิมออกมานะครับ แล้วเราก็ใส่ไปอีกด้านหนึ่งเพื่อให้หน้าสัมผัสมันมากขึ้นนะครับ พอใส่ไปแล้วอ่ะเราขยับยางดูแล้วมันแน่นนะครับ อย่างนี้มันจะไม่เกิดช่องว่างครับ พอใส่เข้าไปก็จะไม่มีอาการเสียงดังนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆครับที่ลูกค้าสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ไว้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเรื่องอื่นอีกผมจะมาบอกนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ